สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการนาริมิคุงแคสเกมมิ่งอยู่และตอนนี้ก็อยู่กับผมไลฟ์เกมเมอร์
แล้วมึงรายการในมิคุงแคสเกมมิ่งพ่อ
นะครับ ก็มารายการมึงไง
ของผมในมิคุงเกมชแนลครับ
นาริมิคุงแคสเกมมิ่ง
ช่างเหอะวันนี้เราอยู่กับ Minecraft Horror Map นะครับสำหรับ Minecraft 1.6.2 Up นะครับ ซึ่งเขาก็จะ add Resource Pack ให้เราเปลี่ยนเสียงได้ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ ก็เราจะมาอ่านกฎนะครับ ให้ท่าน Gurockz อ่านเลยนะครับ
ครับ Turn your sound down to 1% to prevent spoiler when you get ต้องแปลไทยด้วยไหม
ไม่ต้องแปล
ก็คือเขาให้เราลดเสียงนะครับ กด E เอ้ย กด ESC
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ไปที่ option นะครับ
นะครับโอเค
ลด sound ตรงนี้นะครับ
ต่อไปครับ
ให้เหลือ 1นะ ครับผม
when you get teleport back to the main menu นะครับ you can turn your sound back on and start the game ครับ Take note it will freeze your game for a bit นะครับ โอเค กดแม่งเลยนะครับ
และ
เจ้าเปิด command block ยังวะโอเคนะครับ เราก็กลับมาแล้วกับการเปิด command block ของไอ้โง่นี่นะครับ โอเค เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เสียงแม่ง
Head not responding
กูปิดตาได้ไหม โอเค
เฮีย
โอเค เสียงอะไรวะ
เฮียเฮีย เฮีย
อยู่ด้วยกันหน่อยนะนก มานี่แล้ว
What the fuck
นก เปิด กล่อง
What the fuck
เปิดเชสเดี๋ยวเราหลบลงในกล่อง
มันไม่มีกล่อง มันไม่มีอะไรข้างในกล่อง
เออ เออ เอ
เออ
อ เฮ้ย อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
เราต้องอยู่ด้วยกันไว้
เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนดีกว่า เอาเฮ้ย
อะไรวะเปิดเสียงไหนเมื่อกี้จะบอกเจ้าเป็นผู้กล้าไง ตัวจีหน้ากูเลยนะครับ
ไม่ปิดเสียงก่อน มันสปอยหรือเปล่าวะ
เออว่ะ ไม่ใช่ มันเป็นเสียงของ story มัน
อ๋อ
ฟังดีๆดิ เออ อันนี้เขาเอามาจาก map เกม เกมอะไรนะครับ
Staircase นะครับ ของจริงเลยนะครับ เราฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ครับผมก็มาเป็น Minecraft
ฟัง
Also enters me.
จบยังวะ
จบแล้ว
ก็ขอโทษท่านผู้ชมถ้าเรา <laughs> ทำเสียงรบกวนนะครับ โอเค เราอ่านป้ายก่อน Welcome to Scared a Horror Map
Welcome to the Horror Map made by
NLC L1 F3 นะครับ แล้วก็ JMAL L11
JMAL 116
มันใช้อะไรคิดชื่อวะ แม่งเท่
Make sure you are using the include resource pack นะฮะซึ่งเราก็ใช้ตอนนี้นะฮะ
โอเค
Turn your bright ก็
Render Distance
turn แล้วนะครับ Render distance Tiny แล้วนะครับ Music off แล้วนะครับ Break any block กูไม่ break หรอกครับ ถ้ายกเว้นถ้าความจำเป็นนะเนาะ
P reload คืออะไรวะ
Preload ไม่รู้สิ If you have preload the sound start the game now preload
โอเค อ่ะ นี่คือ preload แล้ว อย่าบอกนะว่า นี่มันกลับ โอเค เดี๋ยวเราขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ แม่งเอ้ย
Me.
โอเคก็กลับมาต่อก็
โอเค
พูดลิ้นพันแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวคุณกดเลยคุณกด
โอเค กลับมาต่อแล้วนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วกับความสยองนะครับ ไอ้สัส
นี่กูไม่เห็นอะไรเลย
ยังไม่ได้ เตรียมพอเตรียมตัวเตรียมใจเลย
ธนก ธนก ผมเห็นหน้าคุณอะ
ผมก็เห็นหน้าคุณ
My name is Peter Johnson.
เฮ้ย
เอ๊ะเสียงพูด
มันเฮ้ยฟัง
I'm a journalist. A few days ago,
ต้องหมายถึงอะไรครับ
I decided to investigate an old abandoned factory.
ฟัง
นี่ถ้าใครดูไม่เต็มจอนี่ไม่รักกันจริงนะครับ
Claims of supernatural activity and ghost sightings have been very prolific on the internet.
ฟัง Shut the fuck up bitch
I saw your face.
I began my investigation thinking I could easily debunk this
ไอ้นก
อะไร
one.
ว่าไก่อร่อยไหมวะ
But I was wrong.
อะไรนะ
ไก่อร่อย
I've already seen things that go against all known science
เปล่า
กุ้งอร่อยกว่า
and everything
เฮ้ยกูบอกว่าไก่อร่อยกว่า ไง
I thought I knew.
กูบอกว่ากุ้งอร่อยกว่าไอ้สัส
อันนี้กู เดี๋ยวหยุดก่อน นี่เราอยู่ในบล็อกหนึ่งบล็อกเหรอครับ
I've tried to stay away since my first
อ๋อ นี่เราต้องฟัง story ก่อนใช่ไหมครับ
encounter,
ใช่ครับ
but I cannot.
โอเค เราจะฟัง story
It's like something is calling me from deep down that stairwell, like a voice in the dark.
เราควรจะทำซับไตเติลนะ
As I enter the abyss,
อะไรนะ
ทำซับ
the abyss also enters me.
ผมบอกให้นะว่าผมยังเปิด 1% อยู่
ผมเปิด3โอเค น่าจะเริ่มได้แหละ
โอเคครับ So
โอ้ย เฮ้ย ตอนนี้
เฮ้ยอามเดี๋ยวแป๊บนึงพอ
ใคร ก็เดี๋ยวผมขอปรับ brightness ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถึงเราจะไม่ทำตามที่เขาบอกนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่า อะไรอะ
เพื่อคุณผู้ชมที่รักนะครับ
ไม่ใช่ คือมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับ ไม่งั้นแค่ผู้เล่นเนี่ย ผมยังมองไม่เห็นเลย นะครับ เราก็ขอปรับ
กูมองเห็นแล้วเฮ้ย
ไม่แต่พอถ่ายเสร็จมันจะมืดมากครับ
เพื่อคุณผู้ชมที่รักนะครับเราต้องปรับ brightness ครับ
โอเคครับ แต่ว่าห้ามไบต์สูงสุดนะครับ
ผม20
โอเค ไป
โอ้ยเฮีย
แม่งน่ากลัวสัตว์
เฮีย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 
เหี้ยอะไร
ไม่รู้เออากูเฮียก่อน
เดี๋ยวเราควรจะไปในนี้ นี่มันล็อกป่ะครับ ล็อก
ล็อกว่ะ
โอเค ใครนำครับ
ล็อกเลยนะชาวล็อกนะฮะ
ใครนำครับ
คุณนะครับ
มึงก็ช่วยตามๆให้เร็วๆหน่อยสิครับ โอเคนะครับเราดูเหมือนเราต้องขึ้นตามอันนี้ไปนะครับมันคงไม่มีภาพอะไรหลอนๆโผล่มาให้เรานะครับ
ผมก็ไม่อยากจะให้มันมีหรอกครับ
มึงก็ช่วยทำบรรยากาศเฮฮาหน่อยสิครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
อันนี้แม่งก็เฮเกินนะครับ
อยากจะบอกว่า อายุไรเดเคส
มึงอย่าเฮมา
อะไรวะ
ประตูเปิด
What the fuck What the fuck
แม่งทางโคตรมืดอะธนกไปก่อนเลย
ผมเหรอ
เออมึง skin เท่อะ
กูเหรอ
เออ
กูแน่นะ
<laughs>
<laughs> อย่าตีกันอย่าตีกัน
ไป โอเค
เงียบไว้อย่าส่งเสียง
มันอาจมีอะไรโผล่มาข้างหน้าอะไรแบบนี้ครับแต่ Minecraft คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่มันแค่
เดินข้างๆพร้อมกันเลยง่ายกว่าครับ
โอเคมา ไอ้นก อ๋อเงียบไว้เงียบไว้ <laughs> บอกว่าพอ
โอเคนะครับผมจะเล่นมุกแล้วนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมเหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงนู้นนะครับ
ผมก็เห็นครับ
อะไรอะครับผมเจออะไรเนี่ย
มันอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ผมเห็นนะว่าข้างหน้ามันเป็นทางนะครับ
crafting table โอเคนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกเราสองคนนะครับไม่ชอบ
วิญญาณเกย์มีสิทธิ์เข้าสิงได้ครับ
โอเคไปไปไป
เอ้
เดินเร็วๆดิ
มึงไม่วิ่งแบบกูวะ
ห้องนี้ห้องนี้
เชี่ยมึงวิ่งไปแบบเร็วมากอะจริง
เฮ้ย คอปเว็บ มันบอก
ผมระวังหลังให้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้า
เชี่ยเหมือนเล่นบ้านผีสิงเลย
บ้านผีสิงในอะไรดีเวอร์เฮ้ยมันมีของให้
ไม่บ้านผีสิงอะ ทำได้ป่ะปี2 ปีที่แล้วหรือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า spoil
3 ปีที่แล้วอะ
อย่า spoil ครับ
ที่เราเอาอาวุธครบมือเข้าอะ
อ๋อมึงช่วยทำให้บรรยากาศแบบนี้มันน่ากลัวหน่อยได้ไหมครับ
น่ากลัวเหรอครับ ก็หลังจากนี้นะครับตู้สักตู้นะครับตรงนี้ก็จะมีโลงศพอยู่นะครับตอนนี้ช่วงมาม่าผีเฮ้ยคนอื่นเขาเล่นไปแล้วนี่หว่าไม่เอาช่วงตอนนี้นะช่วง
โอเค ธนกเอากระดูกมา
ล่าไอตีนะครับ
กระดูก
เรากำลังรอ Slender Man มาถุย
เอาเป็นอาวุธไป
ใส่คำว่าดินเนอร์ไปข้างหน้าได้ปะ
เฮ้ย
ดินเนอร์โบน เฮ้ย
Get out of here กูไปได้ยัง
ให้กูวิ่งกลับนะ
ไม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
3 2 1
เฮ้ย ไปไหนเราไปด้วยกันเข้าใจ
จับมือไว้แล้ว
ไปด้วยกัน
ไม่ใช่เค้กกับเมนะครับคิดดีๆนะครับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตกใจเสียงประตู
เฮ้ยอะไรตรงนั้นวะ อ๋อเขาเว็บ
ไอ้สาเด้อ โอเคเลือกทางให้ดีนะครับ
จับมือวะ
มึงช่วยเดินเดินแบบให้เป็นคนได้ไหม ไอห้องสุดท้ายมันเปิดอยู่แล้วอ่ะ มึงไปเช็คดิ
เช็ค
ไปเช็ค
มาด้วยกันดิเฮ้ย
โอเค เฮ้ยอะไรวะ มองไม่เห็นอ่ะ เข้าไปดูดิ
อะไรอ่ะผมก็มองไม่เห็นถ้าผมเปิดปักทอนนี่จะเป็นไงเนี่ย
มึงเอาทอสไปจากไหน
ฮะไม่มี
อ๋อ ขอปรับ brightness เป็นสูงสุดดีกว่า <laughs> ข้ามองไม่เห็นจริงๆ เอ้ยนี่มันอ๋อ hopper
ขอปรับไปเน็ตแป๊บนึงได้ปะปรับไปเน็ตแป๊บนึง
โอเค
คุณปรับเท่าไหร่
brightness bright เลย คือ
โอ้ไบเลยนะครับ
ถ้าเราจะถ่ายนะครับเราควรจะปรับ ห้องน้ำ อ๋อและ texture pack นี้มันก็ทำให้หยองจริงๆนะเนี่ย โอ้แหลก
ครั้งที่แล้วนะที่เราที่ไม่ใช่ผมอะเล่น Slender Man นะครับคุณก็บอกว่า อะไรนะก็แค่ Minecraft ใช่ป่ะ
ตอนไหนวะ
ตอนที่เล่น Slender Man ล่าท้ายไอ้ตีครับ ที่ผมไม่ได้เล่นนะครับแต่คนอื่นเขาเล่นนะ
เฮ้ย
ครับ
stone axe เฮ้ยโทมาฮอคไม่งอยู่ใน map เลย
ไหน
ผม
ขอบ้างดิ
ได้โทมาฮอคมาแล้ว
เฮ้ยแบ่งดิเฮ้ย
มีอันเดียว
Spider Eye Rotten Face Bone Rotten Face
cobweb เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยธนกมาเฮ้ยอยู่ด้วยกัน
เออ เออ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 
ตกกระจายชิบหายเอ้ยเอ้ยมีป้ายอ่านป้ายอ่านป้าย อ่านอย่าเป่า
I think this unlock
The door that was locked
the door that was locked
อ๋อเราต้องเข้าไปเปิดครับแต่ว่า
คลิปเมื่อกี้เห็นป่ะ
เห็นอะไร
ไม่เห็นจริงๆหรอ
อะไรอะ เมื่อกี้
ไปเถอะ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 
เหรอ กูรู้แล้วถ้าเรากดนี่มันต้องมีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเจน t l e m แมนไปก่อนเลยครับ
ไอ้เหี้ยมาด้วยกันดี
อ่ะไป
เออ
ช่วยดูที่พื้นด้วยมี tripwire hook หรือเปล่านะครับ พอไหม
มีอะไรนะ
กดเลยกดเลย โอเค
มึงเดินนี่ไม่ได้หรอก
มึงอย่างเงียบดิ
โทษโทษโทษกูพยายามเอาซูมหน้าออกอยู่
<laughs> ตอนนี้หน้าออกจากหน้าจอประมาณ100เซนติเมตร
ไม่ถึงไม่ถึง
ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากคอมเอ้ยนี่ไปเอ้ยยังอยู่
เฮ้ย เปล่าอันนี้กูปิดเองอะ
อ๋อ มันอ๋อใช่รู้แล้ว ออดแอดออดแอดออดแอด
แอดออสแอด
อย่าเพิ่ง
มึงแหหาได้ไปถึง1 นาทีอะครับเชื่อกู
เดี๋ยวกูจะตายแล้ว เฮ้ย นี่แน่เลยที่มัน unlock ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค เรามาดูกันว่าใน chest มีอะไรนะ มันอาจมีโทมาฮอกก็เป็นได้
ผมฮอที่คนชอบปะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่อะไรวะ brick บนปลาใส่หัวผี ปะ
เมื่อกี้ไม่เห็นจริงเหรอ
อะไร
มันมืดมืดอะแต่ผม
เฮ้ย เออผม
It's been ages and no one's come down here yet.
ไอ้ฟังก่อน
What are we going to do, guys? Just need to sit tight and wait. They'll come get us when they realize we're gone.
เอาไป กินไหม อร่อยนะ
They could even be outside
ค่อยมองไปด้านนู้นนะครับ
It's really open. We just have to wait. I don't know how much more of this I can take.
เฮ้ยมึงเอา brick ผมไปอะเอามา
Don't we have anything left to eat?
เรายังไม่ได้ปาหัวเลย
No, nothing. Except
ผมถือโชมาฮอกรอแล้ว
nothing.
กูไม่มีเหี้ยเลยเลยอ่ะดินเนอร์
เฮ้ยเดี๋ยวมันใช่หรือเปล่าวะ นั่นมัน stone axe เออ
Go check the kitchen. Samuel and me will check the other room.
โอเค โหดูครับ ดู crafting ดิ ดูกด inventory ดิ
ผมเห็นตั้งนานแล้ว
เฮ้ปะต่อ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ทางแยก ปะ อย่าป๊อตครับ
ก็กูป๊อต
ถืออาวุธ ถืออาวุธ ห้องนี้ มันดูพี่เรงนะครับ พี่เรง แต่เราต้องเข้านะครับ
เพื่อคุณผู้ชมที่รักนะครับเราต้องทำครับ ไม่ว่าเราจะกลัวสักแค่ไหน
เฮ้ย
เราจะ
We need to do something, Samuel.
ไอสัตว์
I suggest
ปะ
there's nothing for us
เฮ้ยครับติ้งเชฟ
นี่
other than waiting for
ไอเสียงพวกนี้มันทำให้กูหน้าซูมเข้าไปนะ
What then, Samuel?
ผมจะ craft bone meal นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกพืชกันแล้วนะครับ กับ Minecraft Survival
Happen. They're gonna burst through the door.
มีแอนวิลด้วย
เออ เดี๋ยว rename กันเถอะ ไม่มีเวลกัน บ้าปะ
You know, it could be days, even weeks until they find us. We have to stay alive till then.
ทางนี้ไปยังครับ
เราต้องอะไรนะ
ทางนี้ไปยัง
What about
ไม่ยัง
เฮ้ย เราเอางี้ดีกว่า เราไปทางไหนเราก็รูทของไว้ก่อนแล้วจะจำได้
Need to eat. And the only thing left to eat.
จะบอกอะไรให้ป่ะ
อะไร
ตอนนี้ ผมว่าผมกำลังจะตายนะฮะ
ไม่อะ
ไม่ใช่กำลังจะตายกำลังจะหัวใจวายนะ
นี่คือ Minecraft เหรอ
ผมว่านี่มันไม่ใช่ Minecraft แล้วนะเพื่อน
ช่างเหอะ เราต้องลุยต่อไป เราต้องลุย เฮ้ย อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านที่ปลายอ่ะ
เฮ้ย
อ่านไม่ออก
ถอยดิ เออว่ะ
อ่านว่า
มันเป็นเลขหรือคำอะไรสักอย่างอะครับ
โอเคงั้นเราเดินต่อไปนะครับ มันอาจมีทางไปตรงนั้นก็ได้ หนึ่งคือพวกขอบอกไว้ก่อนว่า <laughs> พวกเราไม่เคยเล่นเกม เอ้ย นี่มาทางที่เรามาเปล่าวะ เอ้ย exit this door need a key to open อ๋อ เราต้องไปหากุญแจนะครับ เพื่อ unlock นะครับ เราจะออกจากที่นี่นะครับ
แล้วก็จะจบเฮ้ยเฮ้ยค้างกูเรียกปิดหน้าก่อนเลย มีอะไรปะมีอะไรปะ
อะไร ไม่มี
มีอะไรเปล่า
มึงถ่ายแล้ว
ไม่มีนะเออเห็นมันแหลก
มึงถ่ายแล้วค้างแค่นั้นแหละ
ๆมันแหลกๆกูเลยแบบเฮ้ยเชี่ยมีอะไรเปล่า
คือผมไม่รู้ว่าผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ เราถ่ายไว้เนี่ย
ผมไม่สนนะฮะแต่ว่าเราเล่นเพื่อให้คุณผู้ชมดูครับผมสนแค่นั้นครับ
ว่าไปเจ้าทำไมเจ้าชอบเดินแบบตึ๊ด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 
เจ้าก็เดินตื้อเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เซิร์ฟไร้คุณภาพ
เซิร์ฟใครไม่รู้นะครับ
เออ
ที่ตอนต้นคลิปแล้วเขาไม่อยู่ครับ
อันนี้เราไปยัง ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว